พระระเบียงคดรอบพระอุโบสถวัดสระเกศราชวรมหาวิหาร มีศิลปกรรมงดงามด้วยซุ้มประตูทั้งสี่ทิศ มีมุขยื่น หลังคาลดหลั่นกัน หน้าบันไม้แกะสลักปิดทองประดับกระจกลายกนกก้านขดอ่อนช้อย รับกับช่อฟ้า ใบระกา หางหงส์ที่ประดับเครื่องบน กลมกลืนกับหลังคาพระอุโบสถ ผนังโดยรอบประดิษฐานพระพุทธรูปจำนวน 163 องค์ ในการบูรณปฏิสังขรณ์วัด ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างพระระเบียงพุทธเจดีย์ซ้อนรอบนอกพระระเบียงคดอีกชั้นหนึ่ง ลักษณะเป็นพุทธเจดีย์สีขาว แบบสี่เหลี่ยมย่อมุมไม้ 12 ศิลปะอยุธยา จำนวน 12 องค์